อะไรดึงดูดเงิน และอะไรทำให้เงินหายไป วันนี้แอมมี่จะมาบอกนะคะ เราดึงดูดสิ่งที่เหมือน หรือว่าคล้ายกับเราเข้ามาในชีวิต คุณดึงดูดสิ่งที่คล้ายกับคุณ ยิ่งอารมณ์ดี ยิ่งได้ของดี ยิ่งอารมณ์เสีย คุณจะยิ่งได้ของเสีย คุณจำคำนี้ไว้ตลอดชีวิต อารมณ์ของคุณ ความคิดของคุณ รายได้ของคุณ ความสุขของคุณ สี่อย่างนี้เชื่อมต่อกัน ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ถ้าหนึ่งอย่างมีผลกระทบ ถ้าหนึ่งอย่างส่งผลเสีย อีกสามอย่างจะมีผลกระทบทั้งหมด ถ้าคุณไม่ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์คุณก็เสีย ความสุขคุณก็เสีย รายได้คุณก็เสีย แล้วอะไร how to คืออะไร ทำไมไม่บอกเลยว่าทำยังไงถึงจะได้เงิน บอกตรงนี้เลยนะคะว่านั่นไม่ใช่ราก ถ้าเป็นการรักษาก็คือรักษาที่ปลายเหตุ ไม่ใช่อย่างรากลึกเข้าไปที่ต้นเหตุ ไม่ได้ขุดรากลึกขึ้นมา นั่นคือรักษาที่ปลายเหตุเท่านั้น รากเหง้าจริงๆก็คือภายในของเรา ความสุขของเรา ส่งผลกับรายได้ของเรา เพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ 100% คุณจำคำนี้ไว้ตลอดชีวิต ว่ารายได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกของคุณ ดร.โจ ดิสเพนซานะคะ ซึ่งดร.โจ ดิสเพนซาเนี่ยเขาดังมากเรื่อง placebo นะคะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านประสาทและสมองนะคะ ลองไป search ดูได้นะคะ ดร.โจ ดิสเพนซา เรื่อง placebo นี้ก็เดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเรื่องนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็การสั่งจิตตัวเองให้หายนะคะ มันมีอยู่จริงนะคะ อันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาเก่งทางด้านนี้เลยนะคะ ดร.โจ ดิสเพนซากล่าวว่า You cannot think better than the way you feel. คุณภาพอารมณ์ของคุณกำหนดคุณภาพความคิดของคุณ คุณภาพอารมณ์ของคุณกำหนดคุณภาพความคิดของคุณ ถ้าอารมณ์ไม่ดีหนึ่งอย่างนะคะ จะคิดหารายได้อะไรก็ไม่ work บอกเลย แต่ถ้าคุณลองยกระดับอารมณ์ของคุณขึ้นมา เป็นอารมณ์รัก อารมณ์ขอบคุณ อารมณ์กตัญญู อารมณ์เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ อารมณ์ของความยินดี เห็นคนอื่นได้ดี เราดีใจ เรารู้สึกว่าเราก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับเราเหมือนกัน ลองยกระดับอารมณ์ของคุณขึ้นมา พอเรายกระดับอารมณ์ของเรา ระดับความคิดเราจะมา ระดับความคิดเราจะขึ้นตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก สิ่งนี้ไม่เกี่ยวว่าคุณจะจบอะไร มหาลัยไหน คุณจะจบปริญญาหรือเปล่า คุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวกันเลย จงเป็นนายอารมณ์ตัวเอง แล้วสิ่งนั้นจะนำรายได้เข้ามาหาคุณค่ะ